กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี วัดสุขุสกลเนาะ มื้อนี้มาพบมาพบกับสาวทองแต่เช้าเนาะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็ บ่มีหยังหลายเนาะก็ยังอยู่ในเฮือนในซ่านพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มื้อนี้เป็นมื้อตลาดนัดเนาะพ่อแม่พี่น้องก็ ยัง ยังบ่ดาบน้ำเลยพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็ยัง ตื่นมาไปตลาดแต่เช้าเนาะ ก็มื้อนี้น้องสาธิตเพิ่นก็สิได้ไปหน้ากับแม่ป้าเพิ่นแน่นี่เนาะ สะท้องก็ รีบเดินไปตลาดนัดพ่อแม่พี่น้อง ยังบ่ได้อาบน้ำเทื่อก็ ล้างแต่หน้าแปรงแต่ฟันก็ไปเลยเนาะ <laughs> ตอนนี้น้องสาธิตเพิ่นก็สิไปหน้าแล้วมื้อนี้ ได้มาอยู่น้ำแม่สองสามมื้อให้แม่พาไปกินไป เล็ดน้ำน้องวิวมื้อนี้ได้เวลาเพิ่นไปให้ไปหน้าแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้อง มามานี่มาเจอกับ เจะท้องหน้าสดๆเลยเนาะมื้อนี้ บ่ได้ทาแป้งทาหยังเลยพ่อแม่พี่น้อง ตื่นมาไปตลาดเนาะ ไประบบอันนี้น้องสาธิต มื้อนี้ตลาดนัดเนาะคนกา บ่จักหาบบ่จักคอนพ่อแม่พี่น้องเต็มอยู่เนาะ ตอนนี้ก็ ของป้าบัวเพิ่นก็ได้จักเพิ่นไปใส่เนาะ เพิ่นมาเฮือนบ่หรือว่าจังใดสะท้องกับบ่ฮู้เนาะ สะท้องก็ได้เตรียมของไปให้เพิ่นอยู่ น้องสาธิตก็จักไปทางใดล่ะ โอ้ อืม ของอยู่ของกินเพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้องเลย จักน้องสาธิตก็จักย่างไปทางใดล่ะ เดี๋ยวสะท้องสิหาห้องมึงก่อน เนาะพ่อแม่พี่น้อง ทางป้าบัวเพิ่นก็ได้หยังนะเพิ่นซื้อหยัง อันนี้หมักโม่น้อย อันนี้ผักจี ยังเป็นนัวนี่ อาหารเป็ด ข้าวผัด ขัวมีอันนี้เสื้อผ้าผู้ใด เสื้อผ้าน้องท่อน อืม ประเดกเนาะ ผักกระแยง โอ้ ของเพิ่นก็ได้ กะสะท้องกะซื้อสั่งให้ลูกอยู่ซื้อปิ้งไก่ ลงตลาดนัดกันเนาะอันก็บ่มีหยังพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ซื้อแต่ปิ้งไก่ให้ลูก ปกติมันเมาก็ยังเต็มอยู่เนาะ สะท้อง วันนี้เพิ่นน่าสิไปหน้าน้ำแม่เพิ่นมานี่เนาะ อันนี้ของสะท้องซื้อให้ลูกกัน มีปิ้งไก่ของแม่พี่น้อง อันนี้นมเนาะ น้ำมะพร้าวน้องสาธิตมัก อันนี้มักเงาะสะท้องซื้อมาสองสามมื้อเลย บ่กิน มันบ่มีหมูกินบ่รู้ว่าจังใดจนสิเน่าเนาะ อันนี้อหย่างของป้าบัวเพิ่นเอามาใส่ถุง ปลาทูเพิ่นนี่ก็ได้ ก็อีสาน ก็สิมีประมาณนี้มื้อนี้สิบ่มีขนมเนาะพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าสาวทองบ่ได้ซื้อ แต่มีซ้ำนี่ของสาวทองเอาให้มานี่ ปิ้งไก่อันนี้ปิ้งไก่ซีไม้พ่อแม่พี่น้องเลย น้องสาธิตเพิ่นมักกินกับข้าวเนาะ สาวทองก็บ่ได้ได้อย่างหลาย สาวทองก็ได้อย่างผักกระแยงไว้สแกงหน่อไม้ กับข้าวปุ้นโลนึงไปให้น้องวิวลี่ ไปให้ลูกสาว ปิ้งไก่ให้ลูกชาย บ่มีหยังมานี่ ต้นไม้สาวทอง ก็แตกเรื่อยๆอยู่ได้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ มันบ่ค่อยได้โดนแดดมันก็เลยแบบแตกถ้าโดนแดดแล้วมันมันสิตายเนาะ ก็ ต้นไม้ค่อย ปลูกไว้ อันนี้สาวทองฉีดอันนั้น ฉีดอิหยังกำลังเริ่มปงเนาะ ตอนนั้นสาวทองอันฉีดยาขาหมดสาวทองบ่ฮู้เนาะไปฉีดใช่มันหลดตายเฉย ต้นนี้ก็ปงเรื่อยๆ มัก มันไปใส่เนาะ
ครอบครัวได้
เป่าขยะเลย
เอาพ่ออีมิวมา
สบายดีเด้อป้าจ้อย
อ้าวสบายดีพ่อแม่พี่น้อง นั่งมาสิไปนะเตรียม
เพิ่นมานได้
ป้ามานะเพื่อนนะไปเชียร์
อายเขาเลยเดี๋ยวนี้ <laughs> ย่วง
เราลงไปเอาผัวแล้ว
ได้อลี
ได้
ได้อลี
เอาอยู่เนาะ
กำลังสิมา กำลังขี่รถไถมา
เดี๋ยวนี้บ่
แมนบอกบอกว่าเพิ่นสิลงคิวรถเชนูเพิ่นสิลงกรุงเทพ ไปเอาพ่ออีมิวมาเลย อันนั้นแล้วของผากข่อยนะ
ตอนลูกบุญไปทั้งนั้นน่ะเพื่อนน้องอึ้งยังมาจวดลงไปชงแล้วเลยเลยแต่กับได้
กินไก่อีก
ของผากข่อยแล้วตัวนี้
อีกลูกเดอยู่
ปิ้งไก่สี่ไม้ยันว่าเพิ่นอยาก
มาหุ้งข่อยนะพ่อตำแน่น่ะป้าเอาไปตำ
อันเด้เพิ่นตำกินกับปิ้งไก่เลย ของลูกชายโทนซื้อมาแล้วซื้อมาแต่หึงได้หากเพิ่นบ่กินนี่ซื่อ เพิ่นมักไปแย่งกินกับน้องเพิ่นนะวะ มึงแน่ เสื้อเสื้อผ้าทอดน่ะ
บ่
มันเอามาไว้อย่างนี้
มันลืมจะมาหู
เออมันเลย อันนี้อันแต่หึงบ่นี่
ครัวกับแม่ครัวนี่นะ
บ่ข่อยเอาน้ำเพื่อนได้
ตัวใด เออ
วาน สนางว่า
ฉันนี่แล้วเขาขายอยู่ตลาดนะเขาว่าว่าดอกเขาว่าลูกมันก็เอามาขายคอยว่า
ต้องมาหาพันให้
เออ
ต้องมาหาพันคุณได้ป้าเอ้ยน่ะ
ว่ามีว่าหมูหุงมันมีหมากน้อยเพิ่นว่ามันบ่ได้ขมเลยเพิ่นว่า
เพิ่น เพิ่นแบบว่าน้อยกับน้อยแก่วะ อันฉันนี่แหละคอยว่าว่าดอกชูเจ้ากับลูกมันก็เอามาขายว่าบุ้งอันนี้ว่ะ
แต่ว่าข่อยชอบอยู่นี่ข่อยบ่เอาแล้ว
โอ้ของป้าจอยอันนี้หาก็เป็นได้นี่นะมันใหญ่ไว้ดิ
มังมูมันเอาให้อันนี้ ข่อยบ่ได้ซื้อ
อืม ไปเอาให้
อีนางไหม
เออ อันนี้ของป้าจอยตัวนี้
เออ
ชื่อลูกมัน
เป็นชื่อลูกมัน
เสียลูก เพิ่นได้ลูกหุ่ง
ก็จะไป
อ้าวจะเอาไปไล่
ชื่อ
ย่างนี่นะ
บ่วะ
ฮะ
เป็นเอาไป รถสิบ่ตายกลางทางโว้นี่คือกระเกลียแท้
รถข่อยนะกินแต่ใส่
<laughs> กินได้ใช่ บ่กินใช่ไม่ใช่
เป็นทาง
ผู้บุญยาเจ็บตาจะบด
เจ้าต้องเปลี่ยนล้อรถอ่ะ
ใส่มันในชามเสื้อแต่บ้านนี่ก็ซื้อใส่อีก
นม นม ยันยันว่าเพิ่นบ่กินนะนั่นเอานมสีเขียวไปให้ตะกี้ให้แพ็คนึงนี่
ที่เป็นเงินคือรถเจ้าตะกี้เห็นบ่วะ
นอกจากเจ้าเปลี่ยนยางมาแหละ ถ้าเจ้าเปลี่ยนยางมันนั่นมันจะกินใส่สิแล้วเห็นว่องข่อยนะ จอดแล้วก็คือเก่าจอดแล้วคือเก่า
ลูกหนวดขี่ไปกัน
กินใส่
ใส่หัว
อืม มันนั่นนั่นจากยันมัน เปลี่ยนเปลี่ยนยางนอกมันเลย เปลี่ยนเบิดรถ
มันเห็ดให้ตีนแข็งติงติงวะตัวสิตกนะ
มัน เติมเติมลมแข็งบ่
จี้ก็ทำอันพอมันแพง
อืมเท่าไรสามอัน
สองพัน
อืม ตะจี้สามอันสองพันมันแพงเพิ่นว่ะ
หัวก้อนละสองพัน
เออ
สามอันนะหก
เอาสามอันเท่าไรว่าสองพันว่ะเนาะ <laughs> แพงอ่ะ เบิกรถเพิ่นแนมันสิตาย บ่ตายก็ตกข้างหน้าเขา <laughs>
ตกหน้ายังพอบานเห็นจะ
โอ้ถุงนี่นะแตกแตกแน่นอนเปิดไปหอดมึงแน่ถุงมันพุย
เอา มันงอยากเลย มันอ้วยยากเลย ลูกเพิ่นกันแต่ว่าอยากถือช่างกัว
พิษ
เจ้าคือบอนซ่อนถุงมันบ่งโมนะ
ไอ้คลิปอุ้มเรา
โอ้ย
ติดโอ้แม่แม่เนี่ยนะลูก
เอาถุงมาซ่อนนี่ โพดโพ
ตอนเราไปซื้อหมูข้าวพัน
รถกา
เอาให้เอาแล้วเนาะ
ไปหานางบ่
อันนี้
ทำนี่สิชุกไทยกว่าของพ่อจอยซื้ออยู่
ตัวตัวอีกได้น้อยเนาะ
มันก็แซ่บได้มันคู่กันเนาะเพื่อนน่ะ
ปู นอนเอามือเน็บขาอยู่ นอนถามแม่บัวเพิ่น ควบตอนแรกอยากให้แม่พาไปขี่มัคไลเดอร์นั้นรับปากแม่ทุกอย่าง
บ่ไปก็ยากแล้วลูกทำนั่นกัน
เรียนหนังสือกับสิเรียน
แล้วที่ บ่ไปก็ยากแล้วค่ะ อยู่ในแม่ตกก็ได้เด้อ
อันไปแล้วนะโอ๊ย เดี๋ยวก็สิเขียวอีกแล้ว
เดี๋ยวมันจะลักไปคือเก่าดิ
เออหลักไปเจ้า
ไว้ไปก็ลักไปคือเก่า
เพื่อนไปเลยเด้
เตรียมพ่อแห้งมัน
เพื่อนไปแม่งเลยสายจากบอกจากแวดกระดึงออกมาแม่งเลย อันหยอดกาวแล้วก็เสียบไว้นั่นเข้าไปเวลาถอดอะหัวจุกมัน มันค่าอยู่นะหันแบบนี้เลยอัน
ไหน
สายจากแวดนั่นแล้วคอยดึงให้มันสองสามมือเลย คอยย่านไฟดูดหัวมันตาย
ไปที่เสือหนึ่งก็ได้
ปักปักมันออกมาเด้ป้าจอย เวลามันดึงอะ เมื่อนั้นเที่ยงคืนก่อยให้หัว <laughs> โทรหาก่อยแม่ ปักเฮารุดอีกแล้วพดว่า เสื้อผ้าทอดแน่
กองมันแน่เงี้ยให้เอานั่งเอาไปอู้ บ้านฮุบให้เขาจ้ะ
ไม่ได้ฮุบเลย
ชักให้เขาก่อย
ปล่อยนะ
อืม
ซักเสื้อผ้า เดือนก็บักทิศเสื้อผ้าก่อยเดี๋ยวนี้ข่อยบ่ได้ซักข่อยเขาปุ่มลงกับยาลูก
รูปร่างน้ำตากันตรงนี้โรดติ
เสื้อเดือนก็มีแต่บางอย่าง
ได้เสื้อแขนยาวในห้องงั้นข่อยสั่งมาแล้วป้าจอยไปเบิ่งมีสองตัวข่อยบ่ได้ใส่ สั่งมาไปเอาไว้ในห้องอะสองตัวมาปั่นกับป้าบัวคนละตัว
โอ้ยเอาให้เพื่อนเอาก่อนกัน
เนาะเนาะ คงตี้เอาวัดทั้งนั้น
เสื้อแขนยาวยังอยู่ในซองอยู่แล้วยังบ่ได้ใส่ได
เนาะ
บ่บ่มัก
เสื้อกันยาวกันนุ่งเกลือขี้ตมได้ละ
บ่มักก็ได้บ่ใส่
นุ่งมาอีก
เสื้อแขนยาว
ลากเสื้อแบนได้ใส่
อืม ว่าเราเพิ่นน่ะ เสื้อผู้ใดก็รักใช้เบิด
มันกินอย่างเงี้ยอันนี้ใส่ไป
เอาก็ห้องข่อยแล้ว
ออกไปชื่อห้ามเลยออกไปพูดนั่นแล้วแบบ
เสื้อแขนยาว
ออกเลย เบิ่งเงินกันเลย
เงินหน่อยเดี๋ยวนี้ ยังยังบ่ฮอดครึ่งเดือนนะเงินเบิดล่ะ
อืม มีสามใบ เป็นเงินที่ได้ใบเดียวแล้วบัดนี้
บ่แตกต่างกันดอก
อืม
<laughs> ตอนนี้นะ
อ่ะ เลย
พยายามอดเอาอยู่บ่ไปใส่
ยังเหลือเงินสามใบบัดนี้ไปซื้อห้ามอีกห้าสิบ
ลุงบุญเราเร่งอย่างแด้เราสิเร่งเราสิเททางวัดวะ <laughs> เราสิลาดปูนวัดวะ
พอลาดได้เหอะแต่ลำหน้าคนมาลาดมารับจ้าง
อ้าว
แม่นี่เนาะ
เออนั่นแหละ คือมึงดู การสร้างมาแล้วมันบ่ตรงปก การสร้างสีเขียว ได้สีนี่เบิดสองตัว แต่ว่าพูดขึ้นฮอดอันนี่อะไรป้าจ้อย อันคือกันอยากได้ตอนนั้นนะ
กูแม่นรถสายย่วงบ่
ยัดแมนอยู่
อ่าจะเจอสีใดไปจะเลือกก่อน
สีนั่นแหละป้าจ้อย แล้วแต่มักได้ล่ะ มันบ่ตรงปกกับข่อยอยากได้นะมันช็อตช็อตช็อตนิ้วโป้เขาได้นะ
เอาเงินพ่อละมือก่อน
ช็อตโป้มือเขาเบิ่งได้ได้
ประมาณใช่ปะ
เออนั่นล่ะนั่นล่ะเอาไปใส่ดำน้ำจังเบา
บ่ได้ของบ่ได้ได้ใส่ได้
ว่าไปใส่หน้าเสียใหม่ขนาดนี้เนาะ
อืม ข่อยใส่เสื้อตัวเดียวนึงได้ข่อยดำนา
ถอย ถอยมาชดๆเลยนะ
นี่เด้บ่แม่นเนาะ
งงมาเลย
ได้ผัวรอใช่ปะได้ผัวรอ
<laughs> เอ้ยยังงงมาเลย ย่องมาแล้ว โอ้ขี่รถวิโก้คอยาวแล้วมาเลย
วะ ก็คือมาแท้บ่
ฮะมาอยู่
โอ้
ก้อยมิวเตี้ยว่านี่นะ
ฮะ
ก้อยมิวว่านี่นะ
เออในพออยู่
ว้า
ของแท้แน่นอนนี่ติ
โอเค
ได้ผัวหล่อใช่ไหม
ไปคิดว่าอะไร
ฮะ
บายดี
อืม
ข่อยดีใจเจ้ามากว่าเว้ยมีคนต้องกล้าช่วยข่อยแล้ววะ
คนนั้นยังไปดิ
เออข่อยว่ายังไปใช่
เออ
ก่อย
ไปดำน้ำมือเดียว
ก่อยอุตส่าห์ว่ามีแม่บ้าน
แล้วเราก็ติดโทรหาว่านี่ว่า อันอยู่หลายมือบ่เปิดบ่แล้วว่ะ
โอ้คนขึ้นไปเอาพ่อเนาะ
เออแบบพ่อมันลงมาจริง
อืม
อ่าเนี่ยมาหวีผมก่อนอาบน้ำแล้ว
อายวะเตอดิ
อายว่าเจ๊อ้วน
ฮะ อาย เป็นปียังบ่มีผู้บ่าวอยู่
ไปไปหมองไหนได้หมองนั่นเลย
อ้าลุงบุญแซวกับอะไรเอาความจริงมาเว้า
หาง่ายๆ
เนาะลุงบุญ
ลงพะลงไปนะ
เพราะมันมันร้อนหรือบ่มีเงินซื้อ
พกพัดลมไปนำบ่เดี๋ยวนี้
พกพะลมพกแอร์ไปนำนะ
เดี๋ยวบอกอันฮะ
ไปยันบ่มีเงินซื้อขึ้นน่ะ
มีชื่อปานนั่นดอกมันล้ม
กูได้ผัวโจมลงใส่รถพุ่งเลยก็ได้
อย่าไปรถมันจังบ่ได้ซื้อ
นี่นะเครื่องอุปกรณ์เครื่องเนี่ยไปเนี่ย
ฮะ
อุปกรณ์เครื่องกินนี่แก
โอ้ยเอาไปรถมันอยู่นี่นะอยู่อันอหย่างนะ อยู่บ่แม่นอยู่หยัง
ฮะ
อยู่หยังชัยภูมินี่ได้ ไปมื้อนี้ก็ฮอดมื้อนี้แล้วได้ฮอด
ไปตอนเช้าฮอดตอนแลง
อืม ชัยภูมินี่ได้
อาบน้ำแล้วก็ออกมาเราได้เนี่ยแค่กินหัวอยู่
คนอยู่ข้ามหมูอยู่วัดบ้านคนเมือง
โอ้ยเป็นเป็นยังอีกน่ะ
โอ้ของมักแล้ว ของมักขี่รถได้สองตัวนี่เอามื้อเช้านี่ย่างตลาดมาเหยียบข้างนอกโอ้ยกูก็นึกว่าผู้ใดเนาะว่ะ
มึงกินเชิงมานั่นได้เมียผู้อันเล่นนะ
เครื่องคือหลายเนี่ย
เออ
เอา
เอาว่ะอยู่
เขาหน้าไปเนาะ
ข้าวแน่
เอา
เสื้อผ้าห้าวตัวน่ะอันนั้นผ้าห่ม
เอาไปไว้อยู่รถรถ
หาพอมันได้แล้วก็ผลิตลูกให้น้องบุญแน่บัด
เออ
เดี๋ยวเราได้ดิ
บุญจ้ะ
เออผลิตให้เราแล้ว
ง่าย
ผลิตให้ลูกบุญลูกบุญจักคนแน่ดิ
เออ
นี่แต่ลุงบุญว่า
ดีให้ลูกบุญ
อืม
ป่านให้ลุงบุญก่อนว่าจะคนเนาะ
บ่เอาลายก็เอาลายแล้วจะ
อืม คืออยู่
ผู้หนึ่งก็ยังไข่ได้เลยเขาละเรียกแล้ว
วันนี้บ่เป็นได้ลุงบุญเลย
ลุงบุญน่ะ ลุงบุญเฮ็ดบ่เป็น ก่อเล็กน้อยบ่เป็น
ก็บ่เป็น
ปั้นบ่เป็นลุงบุญน่ะ
ถ้าก็ง่ายนะติ
เออถ้าก่อง่ายน่ะก่อให้แล้วแน่จักคน
เฮ็ดอันอื่นนะเฮ็ดได้ลุงบุญน่ะเนาะ
อืมเฮ็ดเฮ็ดได้เบิดแล้วว่ะเหลือแต่เฮ็ดก้นบ่ได้ ตอนนี้แล้วเรากำลังยืนวางแผนเราสิลาดปูนว่าอยู่นี่
ไปหน้าบ่ล่ะ
เออไปคือกันแน่กัน
บ่แม่นหยังเนาะบ่หลาย
อันรถเพิ่นไหลสิตายกลางทางบ่ตายก็ตกข้างหน้าเลยนะ โพดโพมันสิช่วยรถบ่ได้เลยค่ะ
มันหนัก
เฮ้ยบ่ได้ถ่ากินมื้อใหม่จักดีอยู่นี่ เสียเอาไปมื้อเดียวเลยได้เดี๋ยวนี้
ว่าว่าตอนแรกที่เขามาหาอุบาลแล้วบอกกินได้บ่
ขนาดว่ามีตู้เย็นได้ถ้ามีตู้เย็นจะทำไม
ตู้เย็นท่อเลย
อาทิตย์นะ
ตู้เย็นท้องไปได้ไหมลูก
เอาไปนะ
ไปหน้าน้ำผ้าบ่นะ
แซ่บคุณบ่ได้ไปดำหน้าว่ามื้อนี้ ฮะ หาเราตลาด
ไปเอออีล่อว่าให้ชื่อมาเพชรพร้อมเด้อ
ติ๊บเข่าเพ่แล้วนะ
จิบข้าวคั่วออกนะคุณ มันไปกินข้าวได้
เข้ากับบ่มีแล้ว <laughs> หาเฮ็ดกินเองแล้วต้มมาม่าปลากระป๋องมีอยู่หรอก
สิได้แม่เจ้าสิไปเลยลูก
ขันจ้องไปให้ด่าเพราะมันตั้งอย่างนั้น
ไปไหมลูก
ชื่อขันจ้องน้อย สิบแปดพัน ผู้ประวานนี่ได้
ไม่เป็นนะ
ไอ้กับประคอนเอาลงไปขี่ดินอยู่ห้องน้ำ
โอ้ย
ขี่กระจ้องนะ
เออ ฮักของเรา
อาทายลุงบุญเลยลูก
อย่านะลุงบุญมันเตะปากจังนะ เออวิโก้วิโก้คอยาวเอากุญแจเมียนมานี่ ติดวิโก้วิโก้คอยาวอ่ะ วิโก้รุ่นเก่าเก่า เออกุญแจอ่ะ จอดไว้ก็ปลอดภัยแล้วไม่มีคนอยากลักได้นะ โอ้ขอเชื่อก็แต่คอยเป็นสาวพุ่นได้นี่นะ ฮะ หมากระทุนอยู่ใส่วะอยู่ในโต๊ะกินข้าวบ่ไปเบิ่งถ้าบ่อยู่ในโต๊ะอยู่ในสั้นนะลูกเด้อ นางหมากระทุน ว่าอยู่ไปเฮือนน้องวิวนะเอาเบิดอีสังกะไร นางหมากระทุนก็เอาได้คนละสองเส้นพุ่นได้เดี๋ยวนี้ เอาไปสั่งก็เอาร่วมกันเอาไปเอาไปให้พ่อเตี้ยนว่ะ <laughs> ชื่อนางกระทุนสองสองเส้นคนละสองเส้น
มึงการ ชื่อยาสูบก็ฝากเราใครยังเนาะ ชื่ออัน
<laughs> ชื่อนางกระทุน
ยาก็ทุน
มันเห็นนางกระทุนแล้วเมื่อกี้ฮอดพ่อเตี้ยนว่ะ
ยาสูบกับมันกาแฟเรา ที่นั่นอยู่เนาะ
แล้วแล้วแล้วสีอันย่องอยู่รักดิ
อืม ผางน้ำพลอยจะมีมันนั่นจุดหนึ่งจังหวัดช่วยได้จัก
มาปลาทูกับสีเน่าเลย
ปลาทูปลาพรมกับชิน่าไว้นี่ไปจะเทื่อนี่
กูเบาแล้วกูแล้วเออ
ถ่ากินนะปลาพรมเอ้ย
กูบ่อยากมาแล้ว
ปลาทูเจ้าชิน่าเลย
ตากแห้งก็แซ่บอยู่ได้ ใส่ดำหน้าได้ประจอยมันคือสิเบาคักอยู่ได้
บ่บ่ใส่ได้เนาะ ใส่คุ้มสิแล้ว
ข่อยสั่งมาแล้วมันบ่ตรงปกข่อยบ่มัก
ไอ้ยามันข่อยข่อยแหล่ยาลำมัน แล้วลำหน้าก่อน
แต่น่าจังจังอบเอา
มันบ่ตรงปก
ตอนนี้ข่อยยาหายมันลำแม่มันแล้ว
เบิ่งแน่มันเอาปื้มมาปิ้มไปยังอีกบัดนี้
ลงไปเลย
แช่หนังกระทุนนะ เอาไปยังนะปื้มนะ
อันนี้
ซื้อยังในมือนะ
ไป
บ่เอาปื้มไปยังอะไรฉีกไปยังอะไรนะ ปื้มฉีกไปยัง
ปลา โท
ฮะ
เอาไปให้พักนึ่งดิน
แม่นใช่บ่ บ่ได้เชื่อเลย
อ้าวผักมีเจีย
เอาไปเฮ็ด เอาไปห่อมือ
แม่
ไปไปนะแม่แม่มาถ่ายอยู่นะ ไปหน้าแล้วบ่ บ่ได้มาแล้วเนาะบัดนี้เนาะ
ไปนอนนานป้าบ่เลย
อืมอยู่เพื่อนสองสามมื้อเลย
หวานอยากไปมันก็ไปแบบอยากมาก็มา แล้วแต่อารมณ์มัน
ไปหาเนาะ
ให้ยังนะ
อืมเอาลูก
ไปให้นะ
ให้ส่งมา แม่กระโดดลายลูก
ให้เนี่ยเอา
เพิ่นหักสิให้แหละเล่นน้ำเบิดมื้อเบิดคืน ย่างบ่ล่ะโอ้ดีดี
แม่จะไปพี่ได พี่ ไปพี่ได้ลูกกูจะไปซื้อห้ำเลย
ว่าคือสึงเงอะแท้นะ
เอามาถือกับเจ้าเลยแม่เนี่ย
โอ้
พี่ได้ แม่จะไปทั้งห้วยพุ่น
เฮ็ด
ห้วยพุ่น
<laughs> คนบ่เต็ม
ไปซื้อห้ำให้เป็ด
ไปแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องตอนนี้ก็เพิ่นกำลังไปโอ้ยระวังตกกันหน้าเด้อ ก็โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องคลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องคือเก่าเนาะ ศิลาพ่อแม่พี่น้องไปแล้วกราบคำว่าสบายดีเด้อบัดสโกทุกคนเนาะ